สวัสดีครับ FIFA Mobile นะครับ เซิร์ฟ Japan นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูวิธีการรับเงินคืนนะครับของตัวที่ว่าเวลาขายนักเตะนะครับผมตัวนี้จะมีค่าธรรมเนียมนะครับหรือค่าคอมมิชชั่นนะครับตัวนี้จะมีเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ก็คือจะสามารถรับค่าธรรมเนียมคืนได้ครับผมจะเป็นเฉพาะของเซิร์ฟ Japan นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะรับค่าธรรมเนียมคืนยังไงนะครับผมตัวนี้ค่าธรรมเนียมได้ 50% นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับผมก็ มาที่ ดูที่ตลาดซื้อขายก่อนนะครับนักเตะนะครับกดคลิกเข้ามาครับผม ตรงนี้นะครับไปดูตรงแอดยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าดูที่ตลาด ที่เราขายไปนะครับตัวนักเตะตรงนี้ก็จะมี ค่าธรรมเนียมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่แอดขายลงขายไว้นะครับก็คือจะเป็น2ตัวนี้นะครับผม ลองคิดดูครับตัว TP นะครับคลิกเข้าไปเลยครับตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมนี่ครับ อย่างตั้งราคาขายไว้ที่2 ล้าน 1นะครับตรงนี้ก็ จะมีค่าธรรมเนียมลบเห็นไหมครับลบ840 840,000นะครับโทษทีครับ840,000ครับตรงนี้ก็ยอดที่เรารับก็คือว่าจะอยู่ที่ 1.2 ล้านนะครับ1,260,000นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ค่าตัวของสุทธิที่เราขายไปนะครับผมแต่ว่าค่าธรรมเนียมตรงนี้เราสามารถรับคืนได้ครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะรับยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่ารับค่าธรรมเนียมตรงไหนนะครับก็กดมาที่โฮมนะครับผม เราจะเข้ามาที่เมนูที่2นะครับด้านซ้ายมือนะครับกดคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ครับจะขึ้นหน้าจอของอีเวนต์ต่างๆนะครับเรามาดูตรง เลื่อนมาดูข้างล่างนี่ครับจะเป็น 50% นะครับ TP เห็นไหมครับเราคลิกเข้ามาครับตรงเมนูนี้นะครับผม ก็คือว่า ตรงนี้จะมี เงื่อนไขนะครับก็คือว่าจะเป็น ก็คือ 5% ของค่าธรรมเนียมนะครับที่หรือค่า ธรรมเนียมที่เราเสียไปนะครับที่ชำระก็คือเมื่อขายผู้เล่นไปนะครับผมตลาดตรงนี้ก็จะส่งคืนมาให้ทาง TP ตรงนี้นะครับผม จะคือจะรีเซ็ตนะครับก็คือจะประมาณ1วันนะครับก็คือให้มารับนะครับผมถ้าคือจะเห็นช่วงเวลานะครับก็จะเขียนไว้นะครับว่า เดือน1นะครับเห็นไหมครับวันที่เท่าไหร่นะครับ ของ ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับจะมีบอกนะครับตรงนี้ก็จะใช้เวลาก็คือจะอยู่ตรงนี้ประมาณมีอายุนะครับ ก็คือประมาณ เที่ยงคืนนะครับถึง 23 นาฬิกานะครับก็คือประมาณ24ชั่วโมงก็คือ1วันนะครับผมตรงนี้ให้มารับนะครับไม่งั้นก็จะรีเซ็ตก็คือจะอดได้ค่าธรรมเนียมคืนนะครับ ตรงนี้ก็ จะกดดูนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นยอดที่รับค่าธรรมเนียมคืนที่ทางแอดขายผู้เล่นไปนะครับ ผู้เล่นที่ขายตัว นักฟุตบอลไปนะครับตรงนี้แอดก็จะได้คืนมา จากยอดเต็มค่าธรรมเนียมนะครับก็คือจะได้ 50% ค่าธรรมเนียมที่แอดที่เสียไปนะครับก็คือ 500,000 นะครับ 509,000 ตรงนี้ก็จะได้คืน 50% ก็อยู่ที่2ล้านนะครับ2,700,000นะครับผมเราจะได้คืนมานะครับ ตรงนี้ก็คือให้กดรับนะครับแล้วก็ นะครับกดด้านขวารับนะครับ มันก็จะค่าธรรมเนียมนี้มาจะแจ้งมาทาง message นะครับเมื่อรับเรียบร้อยตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์แล้วครับตรงนี้ถือว่าเป็นการรับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ ตรง2,988,000นะครับก็จะมาอยู่ตรงด้านขวาตรง TP นะครับที่เรารับกดรับไปแล้ว นะครับตรงนี้จะเป็นคือการแลก TP คืนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงินกลับเข้ามาคืนเรานะครับผมคลิกมาดูที่ message ครับผมปิด ก็จะมี message ขึ้นมาด้านบนเห็นไหมครับมาแจ้งเรา เราก็กดดูที่ message ได้เลยครับผม นะครับกดมาแล้วนะครับเรากด ยอมรับไปครับผมอันนี้ครับค่าธรรมเนียมคืนมาแล้วครับ เนี่ยครับก็จะเป็น2 ล้าน 7นะครับผม TP นะครับคือเงินนะครับที่ได้คืนมา2,748,000นะครับตรงนี้ก็จะได้มา ค่าธรรมเนียมที่เราขายนักเตะไปนะครับได้คืนมาอย่างไงเพื่อนๆพี่ๆนะครับถ้าขายนักเตะแล้วก็มารับค่าธรรมเนียมคืนได้นะครับในที่แอดบอกนะครับผมเมนูที่แอดบอกนะครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามมาด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ